สิวใหม่มันก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นวนลูปแบบนี้อยู่เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถที่จะรักษาสิวที่เราเป็นอยู่ได้ พร้อมๆกับการรักษารอยดำไปด้วย กรี๊ดมากและปังมากจริงอินมากแล้วมาจากใจมากๆจริงบูมทุกอย่างคือเลิศ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเอาใจคนที่เป็นสิว แล้วก็เป็นรอยดำจากสิวค่ะนัตตี้เชื่อว่าหลายคนนะคะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แบบแทบจะทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยส่วนตัวนะคะนัตตี้เนี่ยเป็นคนที่มีสภาพผิวผสมถึงผิวมันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสิวง่าย คนที่ติดตามก็จะรู้ว่านัตตี้เป็นสิวอยู่แบบเรื่อยๆนะคะ ช่วงเป็นก็จะรักษาสิวนะมันไม่นานเท่าไหร่หรอกทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรารักษานานแล้วก็อยู่บนหน้าของเรานาน และทำให้เราจิตตกนั่นก็คืออะไรคะ รอยดำจากสิวเมื่อสิวหายแล้วนั่นเองเราใช้เวลารักษานานมาก สิวเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณแบบ1สัปดาห์นิดๆหรือไม่เกินแบบ2สัปดาห์ให้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเรื่องของรอยสิวเนาะเรารักษากันเป็นเดือน บางทีอาจถึงแบบ 3-4 เดือนเลยคือแล้วแต่ความเข้มของรอยสิวนั้นๆนะคือพอเราเป็นรอยสิวขึ้นมาแล้วใช่ปะเราก็จะต้องไปหายาทาเพื่อลดรอยดำลดรอยดำแล้วเนี่ยแต่สิวใหม่มันก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นวนลูปแบบนี้อยู่เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะทุกคนนัตตี้บอกเลยว่าตัวนี้ที่นัตตี้จะมารีวิวในคลิปนี้คือนัตตี้ใช้จริงรีวิวจริงและจะบอกเลยว่ามันดีมากกอไก่แบบ100 ล้านตัวไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น product ใหม่นะคะ พอนัตตี้ได้มาแล้วเนี่ยนัตตี้อ่านส่วนผสมของเขาก่อนเลยนะคะ แล้วแบบเฮ้ยจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถที่จะรักษาสิวที่เราเป็นอยู่ได้ พร้อมๆกับการรักษารอยดำไปด้วยนะคะ มันคงจะเป็นอะไรที่ดีมาก นี่คือสิ่งที่ตัวนัตตี้รอคอยก็คือทั้งรักษาสิวและก็รอยดำไปในตัว โดยที่แบบว่าลดการเกิดสิวใหม่และรอยดำจางลงเร็วมากๆ คือกรี๊ดมากและปังมากจริง อันนี้คือพูดแบบอินมากแล้วมาจากใจมากๆจริง นี่เลยจ้า ทัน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 และนี่คือตัวใหม่นะคะที่ตี้จะมารีวิวในคลิปนี้นะคะ Eucerin Anti-Acne Mark Serum นะคะเขาออกตัวนี้มาคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นด้านหน้านะคะว่า Pro Acne Solution ด้วย คือเขาอะเอาสารที่อยู่ในไลน์ของ Pro Acne ของ Eucerin นะคะมาอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีสารที่เป็นสารตัวดังเกี่ยวกับเรื่องของการลดรอยดำนะคะ นั่นก็คือ Thiamidol คือทั้ง Thiamidol แล้วก็สารที่เป็นตัวดังใน Pro Acne ในไลน์ของ Eucerin มารวมกันบูมทุกอย่างคือเลิศพอได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็คือไม่รอช้าที่จะลองใช้เลยนะคะ เพราะว่าตอนที่นัตตี้ได้ตัวนี้มานัตตี้คือเป็นสิวแล้วก็เป็นรอยสิวด้วยอยู่พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวตี้จะเล่าไปด้วยแล้วก็พร้อมๆกับขึ้นภาพขึ้นวิดีโอนะคะ ก่อนที่จะลองใช้นะคะว่ามันจะหายไปจางลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ นั่นก็คือสภาพผิวหน้านะคะ ก่อนที่ตี้จะลองใช้ Eucerin Anti-Acne Mark นะคะ ก็จะมีรอยสิวรอยดำบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ หลายจุดเลยอ่ะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ อักเสบอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีอักเสบอยู่ปุ๊บปุ๊บเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ และโดยส่วนตัวเนี่ยนัตตี้เป็น Thiamidol lover อยู่แล้วนะคะ ก็คือใครที่แบบได้ติดตามคลิป favorite นัตตี้นะคะนัตตี้จะมีตัวของ Eucerin นะคะ ที่เป็นตัวลดรอยดำได้เก่งมากๆนะคะ ตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมของ Thiamidol เข้าไปด้วยนะคะ แต่พอมาเป็นตัวใหม่ของเขาแล้วเนี่ยเขาใส่ทั้ง Pro Acne ทั้ง Thiamidol ไปนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีสารที่ช่วยในเรื่องของสิวขึ้นไปได้อีก เขาก็ยังจะมีสาร licochalcone A นะคะ คือตัวนี้นี่จะช่วยในเรื่องการลดการอักเสบนะคะ ลดแบบการเกิดรอยสิวนะคะ มี salicylic acid ด้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดการอุดตัน ลดการเกิดสิวใหม่นะคะ และเขายังสามารถคุมมันได้ด้วยตัวนี้ที่ชอบมาก คือที่สามารถใช้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็ใช้ทั้งก่อนนอนได้นะคะ ตัวคุมมันก็คือ sebum technology นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะคะ อ่อนโยนมากสำหรับคนที่เป็นสิว คนที่เป็นสิวเนี่ยเขาต้องใช้อะไรที่มันแบบอ่อนโยนนะคะทุกคน แต่สามารถที่จะรักษารอยสิวได้ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยมันเหมือนกับการที่เป็นแผลน่ะบนใบหน้าของเรานะคะ ถ้าเราไปใช้อะไรที่มันแรงที่มันกัดเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ผิวของเราระคายเคืองได้แล้วก็ไปกันใหญ่ มันอาจจะเห่อขึ้นมามากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบเพื่อคนที่แบบเป็นสิวแล้วตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ และชอบตรงที่ว่าเราสามารถใช้ได้โดยที่แบบสิวของเราอะมันยังแบบยังไม่หายสนิท 100% สิวยังไม่แห้งสิวยังมีอาการเจ็บ หรือว่ายังมีอาการแบบว่าชุ่มฉ่ำหนองอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขารักษาสิวด้วยไง ซึ่งเราสามารถใช้ได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะไม่ปลอดภัยไหมถ้าแบบว่าใช้ตอนที่สิวยังไม่แห้งดีนะคะ ใช้เป็นในขั้นตอนของเซรั่มผิวปกติได้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีปัญหาเลย และคือเราไม่ต้องมาแยกแบบว่าเอ้ยตรงนี้เป็นสกินแคร์รักษาสิวนะ ตรงนี้เป็นสกินแคร์รักษารอยดำนะ คือไม่ต้องแยกเราไม่ต้องใช้พวกแบบ whitening อะไรเข้ามาเพิ่มเลยนะคะ ก็คือใช้แค่ขวดเดียว จะหมดขวดแล้วนะคะ ทุกคนนะตี้ใช้มาได้น่าจะสักประมาณแบบ 2 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ พอได้ขวดนี้มาแล้วก็นัตตี้ก็ไปตุนอีกตัวใหม่เลยนะคะ เพราะว่าคือชอบมากๆจริงๆ เรามาดูที่ texture เนื้อของเขานะคะ จะบอกว่านัตตี้ชอบเนื้อของเขามากๆเลย คือ หลังจากที่ได้มาแล้วทาปุ๊บแล้วเนี่ยคือแบบ love เลย love เนื้อเขาจริงๆ คือเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อเซรั่มที่เป็นกึ่งเจล อันนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์คนที่แบบว่าผิวผสมผิวมันมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราทาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีความแบบว่า
เหนียวเหนอะหนะหน้าหรือว่าทำให้หน้ามันขึ้นกว่าเดิมไหม
หรือว่าไม่สบายหน้าไหมคืออันนี้ไม่ใช่เลยคือเราทาแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบรู้สึกว่าเย็นๆรู้สึกมีความแบบเจล cool ๆนิดนึงแต่ไม่ได้เย็นมากนะคะนี่ เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มที่เป็นกึ่งเจลแบบนี้นะคะเขาจะมีความแบบเป็นเหลืองๆมีความใสๆมีความเป็นเจลแล้วดูนะ พอนัตตี้แบบ ลูบบนผิวปุ๊บนางกลายเป็นเจลเลยจ้า กลายเป็นเจลแบบนี้แล้วเย็นผิวมาก สบายอ่ะทาแล้วแบบสดชื่นมากๆ ทาแป๊บเดียวนะคะเขาจะซึมเข้าผิวได้แบบรวดเร็วเลย สามารถใช้เป็นขั้นตอนแบบเหมือนที่เราลงเซรั่มผิวลงสกินแคร์ปกติได้เลยนะคะคือไม่มีความเหนอะหนะใดๆนะคะสำหรับวิธีการทานะคะ เราสามารถทาลงในขั้นตอนของการทาเซรั่มได้เลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ใน 1 วันนัตตี้ใช้ทั้ง 2 เวลาเลย พอทา Eucerin Anti-Acne Mark Serum เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่นๆของเราตามได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้ Eucerin Anti-Acne Mark Serum นะคะ ไปว่าเป็นยังไงนะคะ คือนัตตี้ได้เก็บภาพไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะใช้นะคะ จนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ คือนัตตี้ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะแบบว่าผลลัพธ์จะเห็นชัดเจนแค่ไหน แต่นัตตี้เก็บไว้ก่อนเผื่อได้แบบว่ามาทำคลิปรีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะ ก็คือว่าจะบอกเลยว่ารอยดำน่ะจางลงแบบเร็วมากเร็วมากนะคะนัตตี้รู้สึกตั้งแต่แบบประมาณ 3-5 วันแรกนัตตี้จะเห็นได้เลยว่ารอยดำมันจางลงเร็วมากๆนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเวลาที่นัตตี้เป็นสิวปุ๊บแล้วเนี่ยสิวหายนัตตี้จะรีบรักษาเลยทันที จะไม่ปล่อยให้รอยดำมันทิ้งระยะเวลานาน เพราะว่ายิ่งนานไปแล้วเนี่ยมันอาจจะรักษาแบบยากหรือว่าใช้ระยะเวลาที่มันเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นสิวและเป็นรอยดำปุ๊บเราต้องรีบแก้ไขปัญหานะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้มันอยู่หน้าของเรานานนะจ๊ะ และพวกแบบสิวที่มันแบบชอบเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่เราแบบว่าล้างหน้าแล้วเนี่ยมือเราอะเวลาที่เราสัมผัสหน้าเราอะ ถ้ามันมีสิวอุดตันเม็ดเล็กๆๆๆอะเราจะรู้สึกได้เลยถึงความการสัมผัสโดนมือของเราอย่างชัดเจน คือสิวอุดตันอะมันลดน้อยลงมากๆ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆนะคะ คือปกตินะช่วงนี้ยิ่งเราใส่แมสด้วยนัตตี้ชอบมีสิวขึ้นบริเวณกรอบหน้า ตรงนี้ ตรงนี้มันจะชอบขึ้นอะยิ่งตรงนี้ตรงนี้เป็นไรไม่รู้น่าจะเป็นเพราะแมสแหละแบบสิวอุดตันมันขึ้นเยอะตรงบริเวณหน้าแก้มอะแล้วปรากฏว่ามันไม่มีเลยตอนนี้ feel ล้างหน้าคือแบบโอ้โห ลื่นผิวหน้าคือเนียนมากตอนนี้คือแบบชอบมากๆเลยจริงๆ อันนี้คือพูดจากใจ และอยากจะป้ายยาทุกๆคนนะคะ ตอนที่ทาเนี่ยนะที่จะทาตัวนี้ทั่วหน้าก่อนนะคะ และตรงไหนที่มันแอบมีสิวแบบกำลังแดงๆอยู่ หรือว่ากำลังจะอักเสบหรือว่าแบบเป็นสิวแบบกำลังจะขึ้นอะไรเงี้ยนัตตี้จะใช้ตัวนี้นะคะ แต้มซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราทาทั่วหน้านะคะทุกคน อันนี้ก็จะช่วยแบบรักษาสิวของเราไปได้อีกนะคะ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดรอยดำของสิวเม็ดนั้นด้วย และที่สำคัญนะคะทุกๆคนผิวหน้ามันเนี่ยลดน้อยลงจริง ๆนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะบอกว่านัตตี้แต่งหน้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่าลงรองพื้นคือน้อยมากและไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะ ผิวมันดูสวยมากๆเลยอ่ะ นี่คือกล้อง full frame ที่ชัดที่สุดแล้วนะคะ ผิวหน้าที่ไม่ได้ลงแป้งแต่ไม่มีความมันขึ้นมาเลยนะคะ แต่ผิวมันดูแบบ คือผิวดีมาก ชอบผิวตัวเองตอนนี้มากๆเลยอะพอเขาช่วยในเรื่องของการคุมมันได้ดีเนี่ย เวลาที่เราใช้ตอนเช้านะคะ แล้วเราแต่งหน้าเนี่ย เมคอัพก็จะแบบติดทนมากขึ้นหน้าไม่เยิ้มไม่เหนอะหนะนะคะ ก็จะเป็นสภาพผิวหน้าแบบนี้เลยทั้งวันนะคะ คุมมันดีมากๆจริงๆ มาดูนะคะ before after นะคะ พอนัตตี้ได้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยวันแรกที่ใช้กับจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ คือสิวตรงนี้เนี่ยมันชัดมากเลยนะเพราะนัตตี้เป็นสิวอักเสบแบบเม็ดใหญ่มากตรงนี้ ตอนที่เป็นแบบโอ้ตายแล้ว6 เดือนอยู่ปะเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นตรงข้างจมูกตรงนี้ถ้าคนที่เคยเป็นสิวอักเสบข้างจมูกจะรู้ว่ามันแบบมันใหญ่แล้วมันเจ็บมากแล้วหนองเยอะสุดนะคะ ก็จะเป็น2ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อะตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่มันแบบเกิดขึ้นมา2เม็ดคู่กันนะคะน่ารักจุ่มจิ๋มนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ที่มันแบบจะเห็นชัดเจนนะคะ รอยเนี่ยจางลงเร็วมากๆนะคะ ซึ่งนัตตี้ใช้ระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์นะคะ กับการได้ทดลองใช้นะคะผลลัพธ์นะคะก็อยู่ใน before after ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ถึงความเก่งของ Eucerin Anti-Acne Mark Serum นะคะ จะบอกว่านางเก่งมากจริงๆนะคะ ตอบโจทย์เลยขวดเดียวนัตตี้ชอบมากเราไม่ต้องไปซื้ออะไรแบบหลายตัวเป็นชุดหลายสิ่ง คือใช้แค่ขวดเดียวนะคะ ช่วยทั้งเรื่องของสิวที่จะเกิดขึ้นใหม่สิวที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของรอยดำด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะโดนป้ายยากันไปแบบ แทบจะอยากออกไปซื้อตอนนี้ ตัวนี้นะคะขนาดเขาจะอยู่ที่ 40 ml นะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องของเขานะคะ นี่จะเป็นขวดของเขา เป็นขวดแบบปั๊มสูญญากาศใช้งานง่ายนะคะ 40 ml นะคะ จะอยู่ที่ราคา 1,200 บาท ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าใช้แค่ขวดเดียวก็คือจบเลย ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวรอยสิวอยู่ก็ลองใช้ดูแล้วกันนะคะ ใครที่ลองใช้ไปแล้วแบบสักแบบ1สัปดาห์ 2 สัปดาห์อะไรอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ จะได้แบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะบูธ Watsons นะคะ แบบนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะทุกๆคนค่ะ ก็นัตตี้หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีสภาพผิวแบบนัตตี้นะคะ ก็คือแบบผิวที่แบบเป็นสิวง่ายนะคะ แล้วก็มีรอยดำขึ้นแบบง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปซื้อมาใช้ดูละกันนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้นัตตี้ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย